สวัสดีครับแฟนคลับน้องยาหยีกับพระเอกเจมส์บอนด์บ้านฮัก วาย บี นะครับแม่ วาย บี ย่อมาจาก ยาหยีกับเจมส์บอนด์นั่นแหละพี่น้อง ช่วงนี้สองคนก็ on tour on tour แล้วก็ไปไสก็ไปนำกันนะครับ แฟนคลับก็คงสิทราบดีแล้วนะครับ ในของการเดินทางต่างๆ คงเสียนแต่ว่าคลิปนี้นะครับ พระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีเมื่อมีเวลาพักหรือว่าผ่านอำเภอนาเชือกนะครับเส้นทางที่สิไปล่ำนี่พระเอกเจมส์บอนด์ก็สิพาน้องยาหยีนี่แวะบ้านคุ้มบงนี่อำเภอนาเชือกบ่ไกล บ่ไกลบ่ไกล นะครับจากบ้านแอดมินเออบ้านคุ้มบงแถวนาเชือกนะครับล่าสุดแอดมินก็ไปเบิ่งอยู่อยู่อำเภอวาปี ล่าสุดที่ผ่านมาดังนั้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าล่าสุดนี่พระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีไปเฮ็ดอีหยังนะครับอยู่บ้านคุ้มบง
พอลองลองอีหลี
จั่งใดจั่งมาเฮ็ด
มายายจะปล่อยโคมยังไม่เป่า ยังมือแรงไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ผ่าน ปล่อยโคม
อ๋อ ยังมื้อแลงนี่ลำแม่นบ่ครับ
ยามมื้อแลงนี่ล้ำบ่มีเวลานี่ก็ต้องเดินทางแล้วอ่ะปล่อยย้ำนี่ก็ปล่อย คิตตี้พร้อมเด้ แบบ
น่ารักเกิน
แววแวว ใจเยอะแตว
ลุงกับพาแห้งพี่น้องเอ้ย
ถามมาไปน้ำบ่มันบอกว่าไปอยู่นะ
มันห่อนนี่เนาะ
<laughs> ล้มเด้บัดนี้
เดี๋ยวเจ้าจับไว้
ลมแห้ง
เดี๋ยวจับซอยกันแล้ว
เขาพาเล่นวาวลมแห้งนี่จังไหนจังปล่อยโคม
มันคืออะไรพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไปไกลๆเด้อ
ปีที่มันยืนบังกันเนี่ย
อย่าไปตกใส่เฮียนเพิ่นเด้อ
ลองเต้าไป
ติดปะ
เอาละ ในกระดาษบัดนี้
นี่แล้ว นี่แล้วของยายเจ้า
เอ้ย
โอ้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 
ยายจับอ้า
เอ้ยเราหูจักอยู่เด้อ
นี่
แม่นบ่ลมคือมาแห้งแท้
อุ้ยลมมาทางนี้
ไม่มันแต่
แม่นหมดแล้วครับ
จับไปเด้อฮะ
อืม
ยายเจ้าจับดากกันหน่อย
เอ้า
มันใหม่ฟังนี่กัน
ปล่อยโคมยังเว้นค่ะ
มันลบบอกเขาตัว
เอ๊ะ
อืมที่หลีดมัน
เอาเอาลงอีก
เอ้า
อย่าแต่มาทางนี้
อืม ก็ได้แกะไป
มัน มันโดนอันเนี้ยมั้งค่ะ โดนหญ้า เอ้านางกระหม่องเลยบัดนี้ ยายกับนางรู้กระหม่องเลย
มีของบิลลี่ละมันที่ใหม่
อันนี้เป็นยังไง
จุด
อีคือ
ลงจับซอยกัน
อันนี้ผูกสองอันเลยบ่
แม่ครับเพื่อนให้มาสามอัน
เออสาธุเด้ออีพออีแม่ล่ะ
เพิ่นแถม ใจล่ะ
ไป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 
สา
ร้อยถูกร้อยโศกร้อยโลกร้อยไพ่ไม่เงี้ยแตวไปกับโคมนี่เด้อ
ธุ เออ
เอาปวดขาปวดแขนเด้อเอามาจับ
เศร้าปวดขาปวดแขน
ป้อนแล้วเอาจับ
มา
จับเลย
ป้อนแล้วดินี่
ไปเลยเหรอ
เอา โอ้
โอ๊ย
เฮ้ย
ย
โอ๊ย
มาตัว
ไปเอาดิ
ไป ไปไปล่ะ
พี่ออน
ไป ไปไม่ล่ะไปว่าได้แล้ว
มาตัว
พี่ต้องไปปล่อยฝั่งนู้น
เฮ้ยไม่สาวมั้งเฮ้ยไม่สาวมั้ง
เอาอะ
เกิดเรื่องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ปล่อยไปไปนี่เนาะ
มันเรื่องมันไม่ไปหมดละ
คุณบิลลี่ต้องไปปล่อยอยู่กลางทุ่งนาคุณแม่หนู
ไปแล้วไปแล้
โอ้
ว
พ่อบอลยายพ่อบอล
โอ๊ยอย่าไปติดนะ
เออเออ
ไป รุ่นบิลลี่ไปปล่อยตรงโน้น
โอ้ย
นี่กันเลยที่นี่
หัวใจจะวาย
มันไม่จูบเรามั้งนี่ เห็นเลย
หัวใจจะวาย
เรียกว่าเสียงหน้าหน่อยเรียกว่าตัวไ
พูดพูดพูดเบิง
ไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
งัว งัวอยู่ขอหันมาเฮ็ดอีหยังแบบ
บ่ได้ยานหยังได้ยานกระท่อมมันนะ
ไปแล้วไปไกลแล้วยังแถวเหลียวไม่เห็นแล้ว
โอ้ยเกือบ
ไม่ยังเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่ทางเธอ
เอาบ่แม่นท้องเตะ
อืม
หัวใจจะวาย
คนน่ะเหลี่ยมเขาเห็นไหม
เอาอีกอันนึงเด้อ
นี่ดีมันเสียว
หลอดบ่เนาะ
เอาอยากไปน้องคุณเสียงคุณน่ะ
เอาไฟเช็คมาไหม
ได้ละไม่เมื่อกี้ คุณแม่
มีไหนอ่ะ
มันจะบอกออกไกลๆเนี่ยบอกครับ
เรามันมาจังที่เนาะ
ไหน
ใช่ล่ะพี่หอดใช่ล่ะ
แต่แล้วฮอดไกลเรานั่นน่ะ มันก่อนใช้ยาพุ่มหรือเปล่า
สองอันพุ่นนะอันนี้ไปตาแห้งอยู่
เป็นไปไกลๆเด้อ
ไปไกลๆเด้อโรคภัยไข้เจ็บแย่แตวไปไกลๆเลย โอ้
ปล่อยบอลไปเลย
ผมก็บ่เคยไปยังมื้อเช้านะครับผม
มันขึ้นไปแม่
คือกันน่ะล่ะ
เออเนี่ยไปแม่
เนี่ยจะมาขึ้นไปซื้อ
ภาพที่เห็นนะครับนั่นก็คือปล่อยโคมลอย โคมไฟบ่มีเวลาช่วงออกพรรษามาหันกันเลยนะครับถือโอกาสมื้อนี้ล่ะปล่อยนะครับปล่อยแต่ว่าพี่น้องไปติดกอไผ่นะครับสวนฟาร์มของพระเอกเจมส์บอนด์เพิ่นปลูกต้นไผ่เพิ่นเฮ็ด สวนเฮ็ดฟาร์มอย่างดีพุ่นหลัก ดังนั้นกับบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นและนี่คือกิจกรรมก่อนที่สิเดินทางไปล่ำต่อสู่ชีวิตของหมอลำต่อแฟนคลับก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจนะครับพระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยายีเด้อนะครับ ใกล้มองใดไปเบิ่งมองนั้นแล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีนะครับ